สวัสดีครับ วันนี้ป่านแกะไม้ในบ้าน เนื่องจากข้างนอกอากาศหนาวมาก เราก็ต้องรองผ้าแบบนี้เห็นไหมโชคดีนะ ไม่ใช่โชคดี ที่เราวางแผนเอาไว้อะเราปูไม้ เอาไว้ แล้วนะครับ ก็จึงแบบว่า มั่นคง แต่ก็แน่นอนจะได้ไม่ต้องกวาดเยอะ ปูผ้าเอาไว้ทำเสร็จแล้วก็รวบทีเดียว นะครับ เราก็ทำเจ้ากบนะ ที่ไปตัดมาครั้งก่อน นี่ แต่ว่าอุปกรณ์ที่สำคัญสำหรับ <laughs> กล้องอยู่นี้ป่านก็ต้องทำตัวตามกล้อง พออยู่นอกบ้านมันมีโต๊ะใช่ไหม อันนี้เรานั่งพื้น ก็อุปกรณ์ที่สำคัญก็คือโต๊ะจิ๋วป่านเรียกมันว่าอย่างนั้นนะครับ อันนี้ไม้ที่มี ตัว stop ข้างหน้า เวลาเราใช้พวกสิ่วพวกอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะได้มีตัวมั่นคงจับนะครับ แต่ถ้าเป็นโต๊ะข้างนอกอะเรามีปากกาหมุนบีบจับมันได้ใช่ไหมนี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมากครับ อ่ะ กันไว้เลย ไม้แบสวูดนะครับ หลายคนถามบ่อยว่าใช้ไม้อะไร ที่ไทยใช้ไม้สนขาวป่านแนะนำไปบ่อยแล้ว แต่ก็พูดอีกนะครับ จะมีคนที่ ไม่เคยได้ยินคำตอบอยู่แล้วนะ ส่วนสิ่วอันนี้เป็นสิ่ว ของสวิตเมดครับ มันชื่อยี่ห้อ P5 เป็นอันที่ป่านเอาไว้ใช้ขึ้นฟอร์มเบื้องต้น มันก็จะรวดเร็วมากนะครับ ซึ่งมันใช้แรงจาก ตัวได้มากกว่าแรงแขน ป่านดูดิป่านพร้อมๆใช่ไหมนั้นต้องใช้แรงทั้งร่างกายนะครับ นี่เป็นเบอร์กบเบอร์9กบเบอร์9หน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่ <laughs> เวลาป่านล่างป่านก็ล่างแค่นี้เองนะเนี่ยดูดิเบอร์9เห็นไหมแต่ในหัวเราจะรู้ว่ามันเป็นอะไร มันเป็นกบที่นั่งห่วงยางนะ <laughs> ใช่เห็นไหมดูออกไหม แล้วก็หลังจากที่เรา ขึ้นฟอร์มเบื้องต้นด้วยเครื่องมือใหญ่ๆแล้วนะครับอันนี้เราก็จะมาขึ้นฟอร์มอีกครั้งด้วยเครื่องมือเล็กๆที่สามารถควบคุมได้ นี่โฆษณาซะเลย มีดมอลไนท์ครับ เขาส่งมาให้ป่าน <coughs> จากสวีเดนนะครับ ฟรี ก็เลยต้องโฆษณาให้เขาหน่อย แต่มันก็ใช้ดีจริงๆนะ ป่านว่าถ้าใครอยากจะซื้อก็แนะนำอันนี้แหละ ต้องเป็นรุ่นใหม่นะ รุ่นใหม่วันนี้เขียนว่า Mola Knife Carbon นะครับ เทียบกับรุ่นเก่าก็คือ รุ่นเก่าก็ดีนะ ใครหาซื้อได้ก็ดีแหละ แต่ป่านคิดว่ารุ่นใหม่มันก็จะพัฒนาอะไรบางอย่างมากกว่ารุ่นเก่านะครับ รุ่นเก่ามันจะเป็นตัวหนังสือที่ไม่ได้เป็น พิมพ์แบบนี้ รุ่นเก่าตัวหนังสือมันแบบแกะสลักลงไปนะครับ ความสามารถก็แตกต่างกัน ก็แนะนำรุ่นใหม่ นี่ในห้องทำงานนี่นัตตี้ก็อยู่ด้วยนะครับ เป็นห้องที่เราเอาไว้วางคอมวางอะไรที่เกี่ยวกับการทำงาน ตอนที่อยู่บ้านเก่าอ่ะ ห้องทำงานมันไม่มี คอมพิวเตอร์นัตตี้ก็ต้องไปอยู่ในห้องนอน แล้วป่านเป็นคนที่แบบไม่รู้สึกว่าห้องนอนมันควรจะ มีอย่างอื่นนอกจากเรื่องของการนอนอ่ะ
ข้างนอกเหรอไม่หนาวมากนะ14
14นี่ก็หนาวนะ14อ่ะมันเหมือนแบบเรามาจากเมืองร้อนใช่ไหม ก็อยู่สบายๆ14น่าแบบอากาศใฝ่ฝันอย่างเงี้ย แต่มันจะใฝ่ฝันแล้วสนุกอะแค่ประมาณ5นาทีเท่านั้นแหละพอถ้าคุณนั่งอยู่จริงๆประมาณชั่วโมงหนึ่งอะโอ้โห หนาวแล้วป่านเวลานั่งทำงานที่ระเบียงอะ นั่งนานครับนั่งก็ชั่วโมงขึ้นหนึ่งชั่วโมงขึ้นถูกป่ะ หนาวมากไม่ไหวหรอก จะไม่สบายเอา ปกติเวลาป่านแกะไม้ครับซึ่งทุกวันก็คือทุกวันแล้วป่านก็อยากถ่ายมาให้คนอื่นดูนะ ว่าตรงนี้ทำยังไงตรงนี้ทำยังไงอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าพอป่านทำเป็นงานนะครับ มันก็ต้อง ทำเวลา ถ้าป่านถ่ายเนี่ยมันจะใช้เวลานานมากต้องตั้งมุมกล้องเปลี่ยนมุมกล้องเสร็จแล้วก็ไปตัดต่ออีกอะไรเงี้ย หลายคนจะรู้ว่าคนที่เคยทำคลิปหรือทำตัดต่อจะรู้ว่าจริงๆมันใช้เวลานานมากเลยนะ แล้วป่านก็ไม่ได้มีความชำนาญทางด้านการทำมีเดียอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะ มันก็จะยิ่ง รบกวนเวลางานป่านนะครับจึง ก็ต้องขออภัยที่ไม่ค่อยได้ทำ แต่อันเนี้ยก็พอทำได้แล้วเพราะว่า อย่างที่บอกว่าเดือนมกราเนี่ยหรือช่วงเนี้ย ไม่ค่อยได้รับงาน ไม่ได้รับงานเลยดีกว่าก็เลย ไม่ต้องทำให้เสร็จตามเวลา เสร็จเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับ คร่าวๆได้แล้วนะครับแบบนี้ขึ้นฟอร์มเบื้องต้น เดี๋ยวเราจะเริ่มเก็บรายละเอียดด้วยเครื่องมือที่เล็กลงเครื่องมือที่เล็กลงก็จะควบคุมง่ายขึ้นนะครับ นี่คือคู่ของเขานะครับเบอร์9เดี๋ยวมันจะมีตัวแล้วก็ห่วงยางนี่ นี่แล้วมันก็จะมารวมกันอย่างนี้ ชวบอาจจะหัวเอียงๆหน่อยอย่างนี้ครับ เป็นน้องกบที่นั่ง ห่วงยาง แต่อย่างนี้นะที่ป่านบอกว่าป่านร่างไว้เป็นแบบคร่าวๆใช่ไหม แล้วก็ค่อยมาดูอย่างเช่นอันนี้นะป่านก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะมันควรจะต้องเติมอะไรเข้าไปหน่อยหนึ่งเพื่อลดความจืดเช่นมันนี้มันจะหนักไปทาง ด้านขวาๆนิดๆใช่ไหมเดี๋ยวป่านจะเติมห่วงยางให้มันมีเป็นหัวเป็ดขึ้นมากลมๆนะ ตรงนี้เล็กๆนะครับ น่าจะเนี่ยไหมไม่อยู่ในแบบร่างก็จะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆเติม นี่ วันนี้เสร็จแล้วนะครับเย็นและ5 โมงได้1 2 3 4 5 6ได้6ชิ้นนะแต่ก็จะประมาณ 90% สำหรับขั้นตอนการแกะ บางตัวจะต้องไปเติมขาเติมแขน เติมหัวน้องเป็ด อันนี้เติมหน้าเติมจมูกนะครับ นี้อาจจะมีเติมผ้าพันคอเติมมงกุฎอะไรอย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวเอาไว้เสร็จปุ๊บลงสีทีเดียว ปกติป่านจะวิทย์ตอนเช้านะเมื่อเช้าลืม ก็ประมาณนี้ครับ30 ที 50 ทีบางวันก็60 ที แบ่งเป็นเซตบ้างที่รวดเดียวบ้าง เนี่ยประมาณ 4:30 5 โมงป่านก็จะเลิกงานนะครับไม่มีเกินนี้5 โมงนี่ เป้งตอกบัตรนะครับ แล้วก็แต่เข้างานแหละเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยตามเวลาบางทีก็สายบ้างอะไรบ้าง 10 โมง 11 โมงบางวันเร็วๆก็ได้9 โมงนะครับแต่5 โมงเนี่ยต้องเลิกแน่ๆ แล้วก็มาดูแลสุขภาพเดินเล่นส่วนใหญ่บางทีก็เข้าฟิตเนส เน้นเดินครับเน้นเดินแล้วก็หรือบางทีมานั่งตรงนี้ มันจะมีเก้าอี้ อย่างเพลิน ฟังเสียง ดูแสง พระอาทิตย์มันจะย้อยมาปึ๊บ แสงมันก็จะเปลี่ยน นั่งพักสบายๆมีนกด้วย ที่ป่านทำงานเป็นเวลาเนี่ยเลิก5 โมงเย็นแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรต่อแล้วพักผ่อนนะครับก็เพื่อ อยากยืนระยะการทำงานให้มันนานๆถ้าเราเร่งๆทำอย่างเงี้ย ป่านว่ามันอาจจะส่งผลเสียกับร่างกายได้ซึ่งประสบการณ์น่ะเคยเป็นแบบนั้น หลายๆปีแล้วตอนเริ่มทำงานใหม่ๆก็รู้สึกว่าเอ๊ะต้องทำงานให้มันพอดิบพอดีนะเรา ต้องทำงานไปอีกนานแล้วงานป่านเนี่ยค่อนข้างมีความเสี่ยงเพราะว่าป่านทำคนเดียว หมายถึงว่า ไม่ได้มีคนอื่นช่วยเพราะฉะนั้นถ้าป่านทำไม่ไหวขึ้นมาเท่ากับมันก็จะกลายเป็นอาชีพลำบากถูกไหมครับก็ต้องรักษาสุขภาพให้มันทำได้งานนานๆนานๆแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ งานของป่านเนี่ยมันสนุกนะในส่วนตัวป่านคือ อยากตื่นขึ้นมาทำงาน มันสนุกไงเราไม่ได้คิดถึงเรื่องรายได้เป็นหลักขนาดนั้นหรอก มันก็เลยทำให้เรามีแรงอยู่ได้ แล้วจุดเนี้ยมันเลยทำให้เราอ่ะอยากจะทำงานต่อนะบางที5 โมงเนี่ยป่านฝืนมากเลยแต่ว่า ตั้งกฎกับตัวเองไว้แล้วสัญญากับตัวเองไว้แล้วแล้วก็ต้องคิดถึงผลระยะยาวจริงๆก็เลยโอเคต้องเลิกทำงานทั้งที่มันยังสนุกนะ ไม่งั้นตอนปกติถ้าป่านไม่ได้คิดเรื่องสุขภาพเหมือนตอนที่เริ่มทำงานใหม่ๆ โอ้โห นู่นนะครับตี 2ตี 3ถึงค่อยนอนใช่ไหมอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญน่ะรูปแบบมันต้องปรับ ไปตามสภาพแวดล้อมที่อยู่ใกล้เคียงกับป่านด้วย คือป่านอยู่กับนัตตี้เนี่ยภรรยาป่านเขาทำงานเป็นแบบออฟฟิศไงครับเข้างานตอนเช้าเลิกงานตอนเย็นถ้าป่านไม่ปรับเวลาเป็นเหมือนเขาอ่ะ โอกาสที่เราจะได้ใช้เวลาร่วมกันนะคงจะยากขึ้นถ้าป่านนอนดึกปุ๊บ แล้วเขานอนไปแล้วใช่ไหมครับกว่าป่านจะตื่นเนี่ยสายเขาตื่นไปทำงานแล้ววันวันหนึ่งคงแบบ ได้ใช้เวลาด้วยกันยาก นี่ก็คือการปรับ นี่อีกเหตุผลหลักๆอันหนึ่งเลยนะ คือการปรับเวลาของเรากับครอบครัวให้มันตรงกัน เดินเล่นดีกว่า นั่งอยู่แล้วหนาวนี่เริ่มเย็นมันก็ยิ่งหนาว หนาวเหมือนตอนเช้าเลย ก็น่าจะแบบ15 องศาอะไรเงี้ย ไม่ work นะป่านว่าคนที่ชอบอากาศหนาวแหละ work หรือคนที่เกลียดอากาศร้อนอ่ะจะชอบป่านชอบอากาศร้อน อากาศหนาวนี้ไม่ไหวนะครับ ตัวบางไง <laughs> ชอบแต่ว่าอยู่นานๆอ่ะไม่ชอบ อากาศหนาว โอ้ยตรงนี้บรรยากาศดีไหมมีหญ้าแบบ หญ้ามันก็พลิ้ว เราก็จะเดินรอบอันนี้เลยครับ ใช้เวลาเดินรอบละประมาณ5 นาทีป่านก็เดินสัก5 รอบ6 รอบต่อวัน ความตั้งใจคืออีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวจะมาเดินตอนเช้า เดี๋ยวรอหน้าร้อนก่อน <laughs> อยากเดินตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นด้วย สิ่งที่ตั้งใจจะทำนะครับ คืออยากตื่นเช้าให้มันมากกว่านี้ ตอนนี้ป่านจะตื่นประมาณ8โมง8โมงนี่คือไม่ได้ตั้งนาฬิกาปลุกแล้ว ตื่นมา หลายปีแล้วนะ ก็เนื่องจากว่ามันนอน เป็นเวลานอนสัก5 ทุ่มเที่ยงคืนนอนแล้ว8โมงมันก็จะตื่นขึ้นมาเอง ก็ได้นอนเนี่ยนะครับ7ชั่วโมง8ชั่วโมงทุกวัน ร่างกายมันก็ค่อนข้างจะสุขภาพแข็งแรงนะ มีแรงทำงานทุกวัน แต่ว่าสิ่งที่จะอยากตื่นเช้าอ่ะไม่ใช่เพราะว่า <laughs> พูดแล้วปากสั่นหนาวเนี่ย อยากจะทำงานให้มันได้เยอะๆ ไม่ได้สนเรื่องของรายได้ที่มันจะเข้านะ มันยังมีอีกหลายอย่างอะที่ป่านอยากจะทำนะครับ เพราะฉะนั้นไกเราอะเซตเวลาว่า <laughs> เลิกงานตามเวลาใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเวลาจำกัดแล้ว <laughs> บางทีที่ป่านตื่นมา8โมงมั่ง8โมงครึ่งมั่ง กว่าจะได้เริ่มงานจริงๆอ่ะ10โมง ป่านใช้เวลาตอนเช้าเยอะนะ นั่งกินกาแฟ นั่งเช็คข่าวอะไรเงี้ย ใช้เวลาตอนเช้านาน ก็กะว่า จะพยายามตื่นให้ได้สัก ไม่ตี 5ก็6โมง เพื่อจะได้ทำกิจกรรมตอนเช้าเสร็จปุ๊บ เราเริ่มงานสัก8โมง9โมงเลยนะครับ เพราะว่ามีหลายอย่างที่ป่านสเก็ตเอาไว้คิดเอาไว้ในหัว แล้วยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องอยากจะเรียนรู้ผ่านงานเนาะ แล้วมันต้องเป็นการตื่นที่แบบไม่ฝืนด้วยนะ คือต้องตื่นขึ้นมาเองอะแรกๆมันต้องตั้งนาฬิกาปลุกแหละ สมัยก่อนที่ป่านฝึกตื่นเช้าเนี่ย ที่เป็น8โมงเนี่ย ก็ต้องตั้งนาฬิกาปลุก เนื่องจากเราเป็นคนทำงานศิลปะใช่ปะ แล้วเราก็ทำงานดึกมาโดยตลอด ตื่นก็นู่นอะเที่ยงใช่ไหมครับ แล้วเพิ่งมาเห็นผลดีของการตื่นเช้าการทำเป็นตัวเป็นกิจวัตรเนี่ย ก็เมื่อไม่นานมานี้เอง ประมาณ5ปีก่อน เราก็ทำมาทำมาจนมันเนี่ยเป็นนาฬิกาชีวิตสามารถตื่นได้เอง แล้วก็อยากจะปรับให้มัน แรงกว่านี้ คือสัก 6-7 โมงเนี่ยก็ ให้มันตื่นโดยที่ไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุกให้ได้นะครับ เซตที่วันนี้เป็นกบใช่ไหมครับ ที่เราออกแบบเป็นกบทำเป็นกบกัน10 12 ชิ้น 11 ชิ้นเนี่ยแหละ ที่เลือกอ่ะ เพราะว่า เอาจริงนะ ใช้ความรู้สึกล้วนๆเลย <laughs> แค่ป่านมีเซนส์ว่า คนมันน่าจะชอบ อันนี้แน่นอนเราชอบอยู่ก่อนแล้ว เราก็เดาว่าคนน่าจะชอบนะครับ ป่านสังเกตเอาจากเวลาที่ป่าน โพสต์เคยทำกบไป 2-3 ครั้งเหมือนกัน เรารู้สึกว่า ยอด engagement มันเยอะ ก็เลยเดาว่าเฮ้ยน่าจะใช่ แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ ป่านเพิ่งสเก็ตภาพกบลงไปเมื่อ 2-3 วันก่อนในโซเชียลมีเดียใช่ไหมครับ ปรากฏว่ามีคนหนึ่งอ่ะเขาเอาไปแชร์ แล้วเป็นฝรั่งเอาไปแชร์ในกลุ่ม คนรักกบคนรักกบ ตลกมากแต่เป็นกลุ่มฝรั่งนะแล้วเข้าไปดูป่านก็เข้าไปดูเขาก็พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องกบตั้งแต่การเลี้ยงการ มีคนวาดภาพกบมีของเกี่ยวกับกบทุกอย่างที่เรานึกออกอะน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย มีทั้งความรู้แล้วมีทั้งพูดคุยเป็น community คนอยู่เท่าไหร่รู้ป่ะ ในกลุ่ม Facebook นะ 400,000 กว่าคนแบบ <laughs> มันมีความชอบเฉพาะแบบนี้ด้วยเหรอแล้วเราก็ไม่รู้ไงแต่เราก็เออ แปลกดี การออก คอลเลกชันเนี่ยเพิ่งจะมาหนักๆช่วงป่านคิดป่านว่าป่านทำไม่เกิน5คอลเลกชันมานี่เองนะที่ผ่านมาช่วงหลังอะเริ่มตั้งแต่เดือน ฮาโลวีนใช่ป่ะ October แล้วก็ออกมาเนี่ยประมาณ 3-4 เซตเท่านั้นเองนะครับ มันก็ใช้ความเสี่ยงสูงนะเพราะว่ามันอาจจะขายไม่ได้เลยก็ได้แต่ถ้าขายได้ก็ถือว่าเราก็ สบายตัว <laughs> ใช่ไหมครับอีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่ต้อง ทำตามคำสั่งใครด้วยแล้วเราก็ ใช้เวลากับมัน หลากหลายรูปแบบได้เร่งผลิตได้ ออกแบบลดทอนรายละเอียดบ้างใส่ตรงนี้บ้างอะไรเงี้ยเราก็มีอิสระ ในการใส่เรื่องลูกเล่นใส่ความคิดเราเข้าไปอย่างเงี้ย ก็จะสนุกคนละแบบกับงานสั่งทำได้2รอบอะไม่ไหว หนาวเกินเข้าบ้านดีกว่า เดี๋ยวไปทำกิจกรรมต่อไปที่ป่าน ทำ ทุกตอนเย็นนะครับ
ใครเข้าเหรอ อืม
<laughs> บ๊ายบาย อย่าหักโหมนะ กิจกรรมสุดท้ายนะครับเล่นเกมก็จะมี stream ด้วยนะใน YouTube นี่แหละชื่อเกมคีน่านะครับตอนนี้ที่ป่านเล่นอยู่ ก็เล่นมาถึง EP ที่ 7 หรือ 8 แล้วนะ ก็เล่นไปแล้วก็พูดไปด้วยเหมือน caster นะครับเก็บไว้เป็นบันทึก ก็เล่นได้ประมาณสักวันละชั่วโมงหรือไม่ก็2ชั่วโมงแต่ก็ไม่ได้เล่นทุกวันนะครับ แล้วก็บางทีก็สลับไปเล่นอีกเครื่องหนึ่ง Nintendo Switch ก็จะมีอีกเกมหนึ่งที่ป่านเล่นเป็น Splatoon ยิงกัน ก็เป็นกิจกรรมที่เล่นระหว่างรอ เนตตี้เขา ทำงานเสร็จทำกับข้าวแล้วเดี๋ยวเราก็กินข้าวเย็นกันแล้วก็ ดูซีรีส์ดูหนังอะไรเงี้ยพักผ่อน จบวันนะครับพรุ่งนี้ก็ว่ากันใหม่